นี่นะคะเพื่อนพี่ไปจะมาซื้อเนื้ออกไก่นั่นเพื่อนนี่เนาะสิบเอ็ดเหรียญนะคะ สิบเอ็ดเหรียญเนี่ย สิบเอ็ดเหรียญอยู่ที่หนึ่งกิโล อันนี้มันหนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโลกรัมสองร้อยหกสิบเอ็ด กรัมนะคะเพื่อนเนาะ ก็ราคาทั้งหมดก็สิบเอ็ดเหรียญนั่นเพื่อนเดี๋ยวจะเอาไปอันนี้นั่นเพื่อนไว้ทำ อ่า chicken satay นะคะเพื่อนเนาะเออ นี่ก็ถูกนะนี่หกเหรียญ หรือจะเอาอันหกเหรียญดีเพื่อน ทำมื้อเดียวเองนะเพื่อนเราไม่เอาเยอะเอาแค่ ทำมื้อเดียวนั่นเพื่อนเออเอาอันนี้ดีกว่านะคะ หกเหรียญนี่นะคะเพื่อนเอาราคาหกเหรียญดีกว่านะคะเนาะ เพราะอันนี้มันเยอะมันกินไม่ทันเนาะเดี๋ยวเรา เรากินไม่ทันเนาะ นี่นะคะเพื่อนเนาะเอานี่นะคะ เพื่อนๆนี่มาดูนี่นะคะ กระเทียมนะคะ แพงมากนะคะ กิโลละยี่สิบสี่บาทจุดเก้าเก้าเซนต์นะเพื่อนเนี่ย Product of Australia นะคะ แพงมากเพื่อนเห็นปะ ไม่สวยเลยเพื่อนพี่ใบเอานิดเดียวเนาะ เอาไปแก้ขัดก่อนเพื่อนมันหมดนะ มันไม่สวยเลยเพื่อน เดี๋ยวจะไปซื้อที่ ห้าง Fresh and Safe นั่นเพื่อนเออเพราะว่าอันนี้ไม่สวยเลยแต่แพงมากเพื่อนเห็นปะ เอาสองหัวพอนะคะ มันแพงจริงเพื่อน ดูราคาขิงสิเนี่ยเพื่อนนี่ขิงนะคะเนี่ยราคาขิงนะคะ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้านะคะเพื่อนขิงนะคะ แพงมากเพื่อน เออ ให้ดูให้ดูนะคะ แพงไม่แพงเนี่ยเพื่อน แพงจริงนะ ของบางอย่างถูกมากถูกโคตรโคตรของบางอย่างแพงเวอร์ นี่แครอทนะคะ ถูกมากแครอทนั่นเพื่อนเออแครอทเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ ต่อถุงเลยนั่นเพื่อน ถุงนี้นะคะเก้าสิบเก้าเซนต์เองนั่นเพื่อนถูกมาก อืม กินไปเลยใครชอบกินนั่นเพื่อนเนี่ยเออ ของพี่ใบซื้อไป อันเก่ายังไม่หมดเลยเพื่อน นี่มันนะคะอ่า sweet potato นะคะเพื่อนเออ ถูกนะเนี้ยถูกนะเนี่ย เอาไปทำมันบดนะคะเพื่อนเนาะ mashed potato นะคะ เดี๋ยวเอาไปถุงหนึ่งนะเพื่อนเออ มันบดอร่อยนะคะเพื่อนนี่ นี่นะคะ ชอบกิน smoke smoked salmon นะคะเพื่อนนี่เนาะ smoked salmon นะคะ แบบนี้นะคะ ชอบกินอร่อยเพื่อน smoked salmon นะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ Australian dollar เพื่อน แซลมอนต่างๆนะคะนี่น้องเพื่อน พวกแซลมอนต่างๆนะ อันนี้อร่อยนะเพื่อนเนี่ยนี่อร่อยนะ เออ พวกนี้อร่อยนะคะเพื่อนแซลมอนนะคะ แต่ว่า smoked salmon ตัวนี้น่ะ อ่า เราชอบกินเนาะ ถูกมาก เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ ต่อ สองร้อยกรัมนั่นเพื่อนหลักอยู่ที่สองร้อยกรัมนะคะ นี่ราคาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเท่ากับราคาแปดเหรียญนั่นเพื่อนเออ กุ้งไหมกุ้ง โอเค thanks นี่นอนเพื่อนกุ้งนะคะ สองร้อยสามสิบกรัมนั่นเพื่อนเออ สองร้อยสามสิบกรัมนะคะนี่กุ้งแกะเปลือกแล้วนะคะอยู่ที่เจ็ด เจ็ดดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะแปดเหรียญนะคะเพื่อนเนาะเออ พามาให้ดูนะคะของบางอย่างก็แพงนั่นเพื่อนของบางอย่างถูกนั่นจริงที่นี่นะคะ อืม อาหารสำเร็จรูปนะคะแค่อุ่นในไมโครเวฟนั่นเพื่อน เบิ้งให้เบิ้งเพื่อนพาให้ดูนะคะ เส้นนี้พี่ใบชอบกินนั่นเพื่อนซื้อ มาทุกครั้งซื้อทุกครั้งนะคะเพื่อนเนี่ย ถูกมากนะ อร่อยด้วยเพื่อนเออ นี่นั่นเพื่อนพี่ใบมาเจอขนมปังนี้นะคะ Walker Choc Walker Biscuit นะคะเพื่อนเนาะนี่นะคะจากอ่าสกอตแลนด์นะคะเพื่อน อ่าแบรนด์นี้อร่อยนะคะเพื่อนเนาะพี่ใบชอบกินนะคะเอาอันนี้นะคะ นี่มามาให้ดูโซนขนมนะคะของกินเล่นนะคะเพื่อนเนาะ เออ เราชอบแบบไหนเราจัดไปนั่นเพื่อน อันนี้ก็ชอบนะแต่ว่าไม่ชอบรสครีมนั่นเพื่อนพี่ใบชอบรสอ่า เลมอนนะคะเนาะรสมะนาวเนาะมันไม่มีรสมะนาวเนาะเพื่อนเออ ไม่ชอบรสไม่ชอบไม่ชอบรสครีมเนาะเพื่อน เอาดู ดูของที่เรามักเนาะเพื่อน เห็นปะ มีหลายอย่างนะแต่นี่ชอบมาก รสชาติมันอร่อยคล้ายๆขนมอบเทียนนั่นแหละค่ะเพื่อนคล้ายๆนั่นเลยนะคะ เออเอาไปแล้วนะคะ พามาดูผ้ามาเลาะนะคะ This is a choc chocolate นะคะ อร่อย นะคะเพื่อนอันนี้นะคะ พาให้เบิงเด้อพี่น้องนะคะพาให้ดูนะคะ นี่เนาะเพื่อนๆพี่ไปก็ยังอยู่ในรายการช้อปปิ้งช้อปปิ้งอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นำแฟบซักผ้านะคะเพื่อนนี่นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะเพื่อนเนาะ กลิ่นหอมชอบกลิ่นนี้นะคะ เอากลิ่นนี้นะคะ เพื่อนเอาแฟบซักผ้านะคะ นี่นะพี่ไปก็เมื่อกี้ก็ได้นี่นะคะ ถุงขยะนะคะเพื่อนเนาะ สามสิบแพ็คนะคะอันอันความกว้างเจ็ดสิบเซนนะคะ เออได้นี่ได้นี่ได้ก็ ที่แรป ของนะคะเพื่อนเนาะเออก็ได้ข้าวโพดนะคะ ได้หลายอย่างแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำยา แช่นะคะนอนเพื่อนเออ นี่นะคะ ตัว แช่นอนเพื่อน เอายี่ห้อนี้นะคะ ตัวแซนนี่นะคะเพื่อน นี่เนาะ น้ำยาแช่ก็คล้ายๆกับไอตัวตัวแช่คล้ายๆกับตัวไฮเตอร์นะคะเพื่อนเออ เป็นคล้ายๆไฮเตอร์นะคะตัวซักผ้าขาวนะคะเพื่อนเนาะ วันนี้บิ๊กช้อปปิ้งเราก็จะซื้อเยอะนิดหนึ่งนะคะเพื่อน เราเอาสีขาวเนาะ อย่าโค่นลงมานะนี่เนาะ เอาสองกล่องพี่น้องนะคะ เอาสองกล่องนะคะนี่นะเออ ต่อไปเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เพื่อนๆน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ใช้สีเหลืองนะคะชอบสีเหลืองนะคะ เออ สีเหลืองนะคะแล้วนี่ทิชชู่นะคะเพื่อนเยอะแยะนะคะทิชชู่ตอนนี้นะคะ เอาถุงกล่องหนึ่งเนาะ ทิชชู่นะคะ นี่นะคะ ใช้ยกแพ็คแบบนี้เลยเพื่อนเออ ซื้อของ ซื้อของที่เยอะๆแบบนี้เพื่อนอ่ะพี่ปายชอบ นี่นะ นี่นะตอนนี้ก็ต่อมาก็จะเป็นกระดาษ ทำกับข้าวนะคะกระดาษใช้ใน ครัวนั่นเพื่อนนี่นะคะ paper towel นะคะเพื่อนเนาะ กระดาษทำกับข้าวนะคะ เช็ดโต๊ะเช็ดมือนะคะเพื่อนต่อไปก็ มานี่เลยนะคะทิชชู่นะคะเพื่อนกระดาษทิชชู่นะคะ นี่นะคะกระดาษทิชชู่นะคะ อืม เอาไป สาม เอาไปสี่กล่องนะคะกระดาษทิชชู่ เราได้กระดาษทิชชู่สี่กล่องนะคะ กระดาษทำกับข้าวหนึ่งอันนะคะแล้วก็ toilet paper นะคะหนึ่งม้วนนะคะหนึ่งมัดนะคะนี่นะคะเพื่อนพี่ไบร์ทเขาจะช้อปปิ้งลักษณะนี้แหละค่ะ นี่เพื่อนพามาดูครีมอาบน้ำต่างๆนะคะเพื่อนเออเห็นปะ coconut นะคะเพื่อน กลิ่นมะพร้าวนะคะเพื่อนกลิ่นมะพร้าวนะคะนี่เนาะครีมอาบน้ำนะคะ coconut นะคะกลิ่นมะพร้าวนะคะนี่ ราคาอยู่ที่สามเหรียญจุดเก้าเก้านะคะเพื่อนเห็นปะ มีมีหลาย ๆ อย่างนะคะเพื่อนมันอยู่ที่คุณชอบแบบไหนนะคะนุนเพื่อนอันนี้นะคะ coconut นะคะ shea butter นะคะ body wash นะคะครีมขัดผิวนะคะเพื่อนเนาะ body scrub นะคะ body wash นะคะครีมอาบน้ำนะคะเพื่อน เออ แต่พี่ใบชอบอันนี้นะนี่นี่นี่ ชอบกลิ่นมันนั่นเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ว่าราคามันถูก เออมันก็พูดว่าถูกมันก็ถูกนะเพื่อนมันก็ไม่แพงมากนะเพื่อน มีหลาย ๆ อย่างนะคะ หลาย ๆ แบรนด์นะ ของที่นี่น่ะ ถูกที่สุดแล้วนะคะ Aldi นะคะ เออแล้วยาสีฟันนะคะเพื่อนเนาะ พี่ใบก็จะใช้นี่ของ Sensitive นะคะ ของ Sensitive ตัวนี้นะคะสำหรับ ป้องกันเสียวฟันนะคะเพื่อนๆนี่พี่ใบก็จะเอาไปสองอันนะคะเพื่อน ราคานี้นะคะ Sensitive นะคะ สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญจุดสี่เก้านะคะ เท่ากับห้าเหรียญนะคะเพื่อนเนาะ ซื้อซื้อของแบบนี้นะเพื่อนเออ นี่ก็พวกดูแปรงสีฟันนะคะเพื่อน เราจะใช้แบบ soft นะคะเพื่อน ไม่เอาแบบแข็งนะคะเพื่อน ไม่เอาแบบแข็งนะคะ เอาแบบ soft นะคะนี่คือ soft นะคะ นุ่มนะคะ soft นะคะเอาแบบ soft เนาะนี่เนาะเอาแบบสองอันนะคะเพื่อน เอาไปแพ็คหนึ่งนะคะ นี่มันแผนกตรงนี้แผนก ของใช้เครื่องอาบน้ำนะคะนี่เนาะอืม ส่วนแผนกนี้นะคะ เพื่อนๆ แผนกต่างๆนะคะ ขัดล้างนะคะเพื่อนเออ น้ำยาล้างจานนะเพื่อนพี่ใบใช้ยี่ห้อนี้นะคะเอาไปสองอันนะคะ เอาไปสองอันเลยน้ำยาล้างจานนะคะ นี่เห็นปะเออ เพื่อนๆนี่มาดูข้าวสารนะคะข้าวหอมมะลินะคะ Jasmine rice นะคะเพื่อนเนาะเออ Jasmine rice นะคะนี่หนึ่งกิโลนะคะเพื่อนหนึ่งกิโลหรือกิโลครึ่งเนี่ย ดูก่อนนะคะ one kilo นะคะหนึ่งกิโลนะคะนี่นะคะ Jasmine rice นะคะ Where they come from มาจากไหนเนาะนี่ Jasmine rice เนี่ย นี่นะคะเอาเดี๋ยวเอานี่สองโลนะเพื่อน Jasmine rice สองถุงนะคะ นี่นอนเพื่อน เอาไม่เยอะนะคะเพื่อนเอาไปเยอะกินไม่หมดนะคะ นี่มีข้าวต่างๆนะคะ ข้าวที่หุงหุงแล้วเนาะเพื่อนแค่ warm ในไมโครเวฟเนาะนี่ พวกอาหารสำเร็จเนาะอันนี้ข้าวแบบนี้นะคะ ไว้ในกรณีเดินทางนั่นเพื่อนแค่อุ่นในไมโครเวฟนะ ไม่ต้องหุงนะคะ ข้าวต่างๆนะคะข้าวแข็งนะพี่ปายไม่กินข้าวแข็งเนาะ กินแต่ข้าวหอมอย่างเดียวเพื่อนนี่เนาะ เส้นพาสต้าต่างๆนั่นเพื่อนเออ เส้นนี้นะคะ นี่เส้นยาวนะเพื่อนเออ มาการโรนีพาสต้าต่างๆนั่นเพื่อนพี่ใบก็ เอาแบบนี้สองถุงนะคะเพื่อนเส้นพาสต้านะคะ เน็กนะคะกะทินะคะเพื่อนนี่ เอเชียนะคะเพื่อน ไอเธอ coconut milk นะคะ coconut milk นะคะ ถูกมากเพื่อนเก้าสิบเก้าเซนต์นะไอ้กะทิพวกนี้ถูกมากเพื่อน coconut cream นะคะ อ่าไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ coconut cream นะก็จะเข้มข้นนะเพื่อนเออ เอเชียนะคะนี่ มาจากไหนเนาะนี่เนาะ อย่าบอกนะ import of Thailand นะ from Thailand นะคะเพื่อนนี่นะ มะพร้าวจากเมืองไทยนั่นเพื่อนนี่ ของจากเมืองไทยนั่นเพื่อน เออ อันนี้อันนี้แบบเข้มข้นเนาะพี่ใบก็จะเอา เออ จะเอาสอง สองกระป๋อง เอาเอาแบบแบบไม่เข้มข้นด้วยนะคะ แบบไม่เข้มข้นนะคะ นะคะ จากเมืองไทยทั้งนั้นเลยนั่นเพื่อนเออ ดูยี่ห้อนี้ก่อน อันนี้นะคะ ครีมเหมือนกันนะคะ Product of Thailand นะคะเพื่อนเห็นปะ ไหน ไหนอ่ะเออ ชัดปะ มองไม่เห็นนะ กล้องอยู่ไหน เห็นปะ Product of Thailand นะคะ ของจากเมืองไทยทั้งนั้นล่ะเพื่อนเออ อันนี้ครีมนี่ว่า พี่ใบจะเอาแบบ milk ธรรมดาเนาะแบบไม่ ไม่เข้มข้นเนาะ เอาแบบเข้มข้นด้วย แบบไม่เข้มข้นด้วยนั่นเพื่อน เออนี่เห็นปะเอาแบบนี้ไม่เข้มข้นนะคะ แบบอ่า coconut milk coconut cream นะคะเพื่อนเอาสองอย่างนั่นเพื่อน คือเอาแบบเข้มแล้วก็ไม่เข้มนะคะเพื่อนเออจัดไปนะคะ นี่นะเออ ต่อไปก็โซน ปลากระป๋องละนะคะเพื่อนเออ นี่มีหลายอย่างนะคะที่มา import จากไทยแลนด์นั่นเพื่อน เอาปลากระป๋องอันนั้นหายไป ดูทูน่านะเยอะแยะเลย คุณจะหารู้ไหมของบางอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะ มาจากเมืองไทยนั่นเพื่อน เออ <laughs> อย่าอย่าดูถูกนะของตรงนี้มาจากเมืองไทยหลายอย่างนะ อุ้ยแต่ อันนี้พี่ใบกินแบบนี้เนาะมันถูกนั่นเพื่อนนี่นะ เจ็ดสิบห้าเซนนั่นเพื่อนเออ อร่อยด้วยนะคะ น่าจะออกไป นี่นะหาดูก่อนมาจากไหนอันนี้น่าจะมาจาก เวียดนามนะคะ อันนี้ของมาจากเวียดนามนะคะเพื่อนอันนี้นะคะ พี่ไปเอาไปอันสามสามอันเนาะ เพื่อนเออ เพื่อนเพื่อนนี่พี่ใบมาเจอกุ้งสดนะคะนี่ตัวใหญ่ๆนะคะห้าร้อยกรัมนะคะนี่เพื่อน น้ำหนักห้าร้อยกรัมนะเพื่อนเออ น้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ นี่เนาะในในถุงนี้นะคะราคาสิบสี่บาทนะคะ สี่สิบสี่บาทเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะเท่ากับสิบห้าบาทนะคะเพื่อนถุงนี้นะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าราคาเต็มมันนั้นยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด perกิโลนั่นเพื่อนเออพามาดูนะคะ เพื่อนๆนี่รายการปลาต่างๆนั่นเพื่อนเห็นปะของซีฟู้ดนะคะ ของซีฟู้ดต่างๆนะคะพวกกุ้งพวกปลานะคะเราจะเลือก เอาอะไรก็ได้นั่นเพื่อนในปลานะ จะล่ะ ลองเปิด ประตูนะเพื่อนเออ นี่เนาะบาลามันดี้นะเพื่อนๆ ปลาบาลามันดี้โอ้ยอันนี้ทำน้ำยาขนมจีนอร่อยมากเพื่อน นี่เนาะทำเอาตัวนี้นะทำน้ำลาน้ำยาขนมจีนนั่นเพื่อนอร่อยมากนะ นี่หนึ่งกิโลนั่นเพื่อนหนึ่งกิโลนะ ราคาหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนนะ สิบแปดบาทจุดเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ เห็นปะ แต่ว่ารสชาติดีมากเพื่อนพี่ใบชอบเอาปลานี้ไปทำเนาะน้ำยา น้ำยาน้ำยาขนมจีนนั่นเพื่อนเออเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่ไปนั่นเพื่อนเนาะ ก็จะเอาไอ้นี่แล้วก็เอากุ้งนะคะ